ฝั่งหนึ่งบอกว่าอาจารย์โปรจีนอีกฝั่งหนึ่งบอกอาจารย์
อีกฝั่งบอกอาจารย์โปรอเมริกาสหรัฐอเมริ
นะมนุษย์
อ่า ค่ะแล้วแต่มุมมองนะอาจารย์เนาะแต่
เออ มันก็เป็นธรรมดา
คนเราก็มักจะเข้าข้างตัวเองแหละค่ะเออ
ก็ทำไงเนาะเราไม่ได้เป็นคนทำสนธิสัญญา
เรา ใช่ค่ะเราก็เอาไอ้ข้อมูลความจริงก็มาเผยแพร่ก็มาให้รู้กันเราก็ไม่ได้ไปเข้าข้างใครอะนะคะค่ะ
แต่ถ้าผมเป็นคนทำสนธิสัญญาผมก็จะไม่ทำอย่างนี้หรอก
อืม
ผมจะประกาศว่าทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นประเทศเดียวกันนะ
ค่ะ เออค่ะ
อืม จบเนาะไม่
จะไม่ต้องทะเลาะกันนะฮะค่ะ
อืมไม่ต้องมา
เออ
ปักปันเขตดงเขตแดนให้มันเสียเงิน
ใช่ค่ะ
แต่ที่มาไล่เรียงให้ฟังเนี่ยมันเป็นผลที่ต่อเนื่อง
อืม
นะครับต่อเนื่องมาจาก ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี
อืม
ที่
ค่ะ
ค่ะ
เห็นตอนนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มประเทศมาอภิหรือว่ามหาอำนาจเนี่ยไอ้พวกตะวันตกเนี่ยสมัยก่อนที่มานะยึดครองอาณานิคมหลายๆประเทศในแถบนี้อะนะอาจารย์อืม
นั่นแหละฮะปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าผู้มีอำนาจเหนือย่อมเป็นผู้กำหนด
อืม ค่ะ
กติกา ก็ลองเอาใจที่เป็นธรรมอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
อังกฤษก็อยู่ยุโรปนู่นนะฮะ
อืม
ฝรั่งเศสก็อยู่ใกล้ๆกันฮะแม้แผ่นดินไม่ต่อกันก็นั่งเรือไปกันได้นะฮะ
ค่ะ
เนเธอร์แลนด์ก็ ประเทศก็ อยู่ใต้ทะเลเป็นส่วนใหญ่ในความสูงอะไรพวกนี้นะฮะระดับพื้นดินมันก็ต่ำสเปนอะไรพวกนี้สารพัดนะฮะ ก็อยู่ยุโรปหมดเลย แล้ว เขาใช้สิทธิ์อะไรมากำหนดเขตแดนในแผ่นดินแถบนี้ล่ะ
นั่นน่ะสิคะอาจารย์เออ
อ่า ถ้าเราจะถกเถียงกันจริงๆผมเคย
อะฮะ
ตั้งสมมติฐานให้ลูกศิษย์ไปค้นคว้าด้วยซ้ำไป
อืมค่ะ
นะครับก็บอกว่า สมมุติไม่มีอังกฤษสมมุติไม่มีฝรั่งเศสสมมุติไม่มีสเปนไม่มีเนเธอร์แลนด์ไม่มีโปรตุเกสเข้ามาในแถบนี้ คิดว่า ไทยกับพม่าจะยังรบกันอยู่ไหม <chuckles>
เออ
อ่า
น่าคิดอืม
อ่ะทำไมจะไม่รบนะครับ ก็ยังรบอยู่ไม่งั้นไม่มีสงครามเก้าทัพ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า คือก็ยังมาตี กรุงศรีครั้งที่สองใช่ไหมครับ
อื ม
สงครามเก้าทัพ แล้วก็ยังมีความพยายามจนกระทั่งอังกฤษเข้ามา
เข้ามาใช่ค่ะก็เลยเลิกลาไปไม่งั้นก็ยังมาโกนกันอยู่นี่แหละค่ะอาค่ะ
เพราะ ทำไมถึงไม่มารบอีกล่ะก็เพราะว่าก็เปลี่ยน เป็นรบกับอังกฤษแทน
มันก็ไปใช่อืม
คือยามสงบในภูมิภาคก็รบกันเองค่ะอาจารย์
นะ นั่นแหละ ก็พอมันเป็นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาจิตใจที่เป็นธรรมมาพูดกัน นะครับ ก็คือถ้า ผมบอกได้เลยนะถ้าไม่มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่าเข้ามาแล้วมันเกิดสนธิสัญญาขึ้น นะฮะ สมัยก่อนไม่มีสนธิสัญญาอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีแต่ การยอมรับซึ่งอำนาจที่เหนือกว่า
อืม
วิธีการแสดงออกถึงการยอมรับซึ่งอำนาจก็คือเครื่องราชบรรณาการ
อือฮึค่ะ
นะครับหรือ
จิ้มกล้องที่อาจารย์บอกอะนะ
ส่งลูกสาวมาเป็นเมียกษัตริย์ที่ใหญ่
อามา อะฮะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ส่
มาดองกันค่ะอา
งลูกชายของกษัตริย์ที่ใหญ่กว่าไปแต่งงานกับองค์หญิงของ
อืมของอีกเมืองหนึ่งอา
นั่นเห็นไหมฮะ นั่นแหละ มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น แล้วผมเชื่อว่ามันจะไม่มีหลักเขตแดนแน่นอน นะฮะแต่ในอดีตเนี่ยเขาไม่มีหลักเขตแดนแต่เขาใช้ธรรมชาติ
ค่ะ
นะฮะ ผมยกตัวอย่างเช่น ในยุคสมัยที่ อยุธยาเป็นพันธมิตรกับล้านช้าง สู้กับ พม่า ในถ้านึกไม่ออกก็คือ ลาวล้านช้างในสมัยนั้นก็คือ สมเด็จเจ้าไสเชษฐาธิราช
อือฮึ
ค่ะ
ส่วนอยุธยาก็คือ พระมหาจักรพรรดิ
ค่ะ
หลั่งเลือดสาบานร่วมกัน
อืม
นะครับเพื่อที่จะสู้กับบุเรงนอง
อืม
จนเป็นที่มาของพระธาตุศรีสองลักษณ์
ค่ะ
ที่ด่านซ้าย
อืม
ลองไปศึกษาดูนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะสู้กับภัยคุกคามร่วมกัน
อืม
พระมหาจักรพรรดิถึงขนาดว่าพระราชทานพระธิดาให้เป็น พระมเหสีของเจ้าไสเชษฐาธิราช
อืม
แต่ในระหว่างที่เดินทางจากอยุธยา เพื่อที่จะไปเวียงจันทน์ บุเรงนองก็ส่งคนมาลักพาตัว
โอ้โฮอืม
เห็นไหมฮะถ้าเราดูในภาพยนตร์พระนเรศวร ก็คือองค์หญิงที่พลีชีพ ต่อหน้าบุเรงนองนั่นแหละ
อืม โอ้โฮค่ะ
ไปดูนะ
ค่ะ
ยกเว้นถ้าไม่เชื่อเรื่องประวัติศาสตร์ก็ไม่ต้องไปดูนะฮะเดี๋ยวก็ไปทะเลาะกับคนอื่น นะครับเวลาเราศึกษาเรื่องพวกนี้เราต้องเปิดใจที่เป็นกลาง
เปิด ใช่ค่ะอาจารย์
ต้องกว้างนะฮะจิตใจต้องกว้างคืออย่าไปยึดติดว่าอันนี้ก็ของกูอันนั้นก็ของกูอย่างนี้นะครับ
อืม น่ะ
มันก็จะตีกันอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนนั่นแหละผมถึงสอนลูกศิษย์แบบนี้ นะครับว่าเมื่อมันเป็นกติกาไปแล้ว เราก็พึงจะยอมรับ
อืม
และอันไหนที่มันยังเป็นอุปสรรค เป็น สิ่งที่ทำให้เรายังทะเลาะกันอยู่ ก็ควรทำให้มันสูญสิ้นไปซะ นะครับเมื่อมันมีสนธิสัญญาแล้วแน่นอนถ้าจิตใจที่เป็นธรรมในสายตาผมผมเป็นนักวิชาการเนาะ
ค่ะ
ผมก็จะบอกว่า แสดงความเห็นใจกับพี่น้องลาว
ค่ะ
แสดงความเห็นใจกับพี่น้องขแมร์
อะฮะ
ที่ไม่ได้มาลงนามในสนธิสัญญานี้
ค่ะ
เพราะอะไร ก็เพราะว่าสนธิสัญญานี้เป็นผู้มีอำนาจในสยาม กับผู้มีอำนาจ
อืม
ที่อยู่เหนือประเทศของท่าน เป็นผู้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วในหลักกฎหมายระหว่างประเทศมันก็เป็นสิ่งที่ต้องสืบสิทธิ์กันมา
อืม
มันก็เลยต้องมีคณะกรรมการ ปักปันเขตแดนระหว่างกัน
ค่ะ
ก็เพื่อที่จะลบอุปสรรคเหล่านี้ ให้มันสูญสิ้นไปซะ มันจะได้ไม่มีข้อละหาคางแคลงใจระหว่างกันอีก
อืม
นะครับ แล้วทีนี้ทำยังไงล่ะ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ก็เพราะจะได้ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งแย่งชิง
อืม
เอาปืนมาไล่ยิงกันเอาลวดหนามมาวางอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
ก็นี่คือสิ่งที่ควรจะเปิดใจให้กว้างขึ้น เมื่อมันยังเป็นและทีนี้ พอมันเป็นจุดชนวนขึ้นมามันอยู่ที่กัมพูชากับไทย แล้วเจตนาของคนจุดนั้นก็มันก็แฝงไปด้วยอำนาจ ที่ตัวเองอยากได้ มีอยู่แล้วแต่อยากได้ต่อไป และยาวนาน ถึงชั่วรุ่นลูกรุ่นหลาน นะฮะ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นปัญหาเกิดขึ้น
คนเราก็ต้องเคารพกติกานะอาจารย์คะถ้าเราไม่เคารพกติกามันก็จะวุ่นวายอย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้นอะเนาะ
ก็นั่นนะครับ ก็ผมถึงบอกไงฮะหรือลบกันใหม่ก็ได้
อืม
ทำสัญญาเลยใครลบชนะก็ได้ไป <laughs> ได้แผ่นดินเอาอย่างนี้
อืม
ใช่ไหม ก็นั่นแหละฮะ มันก็เลยเป็นที่มาพอเราพูดถึงกัมพูชาใช่ไหมครับ
ค่ะ
โดยหลักของคนที่ศึกษาค้นคว้า ก็ต้องอยากจะให้คน ที่ไม่ศึกษาค้นคว้าเนี่ยได้รับทราบว่าที่มาที่ไปมันคืออันใด ก็เลยต้องทำหน้าที่ณตอนนี้ นะ แต่ก็ยังถูกด่าพ่อด่าแม่นะ
<chuckles> ค่ะอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่ฮะ
ไม่เป็นไรพ่อ
คำพูดอยู่กับตัวเขาค่ะอาจารย์เราฟังแล้วเราอ่านแล้วก็ผ่านไป
ค่ะอาจารย์คะก็
ได้ฮะพ่อแม่ผมไปอยู่กับพระยาแถนแล้วฮะอย่าไปด่าว่าเขาเลย
นานาจิตตังใช่ค่ะแต่เวลาจะคอมเมนต์อะไรดิฉันก็คิดว่าอย่างนี้นะคะก็คนเราต้องมีความเป็นธรรมนะอย่ามาใช้ภาษาอะไรที่จะมาด่าผู้คนนะบางทีมันก็ไม่ยุติธรรมเนาะ
พวกเราไม่ใช่สนามอารมณ์ของคุณนะ
ถึง ใช่ แล้วเราจัดรายการเราก็เพื่อที่จะนำความรู้นะความ ต่างๆอย่างที่ว่าความรู้เนี่ยมาให้แก่คุณฟังเราก็ไม่มีเจตนาที่จะไปบิดเบือนหรือว่ามีเจตนาที่ไปเข้าข้างหรืออะไรก็คือเอาความจริง fact นี่แหละค่ะ FACT เนี่ยนะความจริงนะดิฉันไม่ชอบคำว่าข้อเท็จจริงดิฉันก็เลยใช้ว่าความจริงเพราะว่าถ้าเราบอกว่าข้อเท็จจริงมันมีทั้งเท็จทั้งจริงปนเปแต่บางทีเขาแปลมาว่าข้อเท็จจริง
ฮะ
fact ตัวนี้ดิฉันจะใช้แต่คำว่าความจริงค่ะอันนี้แหละ <laughs> ค่ะ
นั่นแหละฮะ บางทีถึงขนาดนะฮะ เวลาเราไปบรรยายแล้วมันก็มีทำคลิปทำอะไรออกมาใช่ไหม
อืม
ก็จะมีบางคนนะฮะไม่ใช่ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีบางคน แหลมออกมาอยู่จำนวนหนึ่ง
อืม
เชื่อได้ไหมไอ้นักวิชาการคนนี้
อ้าวอืม
มันนกสองหัวหรือเปล่า นะ
เออ
ก็จะมีท่านผู้รู้มากกว่านะฮะแทรกเข้ามาเขาไม่นกสองหัวหรอกเขา
ก็จะมี เออ
CIA นะฮะ
ว้าวนี่ <laughs> ไปนู่น
ดีนะผมยังรออีกอันหนึ่งอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะบอกว่าเราเป็น
มันจะ KGB เหรอ
KGB สักทีนะอยากเป็นนะ
เออ
ก็ตีซะว่ามันเป็นธาตุฝุ่นในอากาศ
เอออาจารย์เดี๋ยวนี้มันยังมี KGB ไหมอืม
ไม่มีแล้วครับแต่ก็แปลงร่างมาเป็นสายลับของรัสเซียเช่น
ไม่มีนะ ของรัสเซียเออเมื่อก่อนมา KGB ที่เราทราบกันอยู่
ก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วแหละ
เออค่ะ
อาจจะเป็น ปูติน
เอาปูตินเขาเคยเป็นหัวหน้ากองข่าวกรองของรัสเซียค่ะ
อ่ะ ไม่ใช่ไง ก็เป็น PIA
ค่ะ
ปูติน intelligence
Putin Intelligence Agency PIA แหมนึกถึงสายการบินหนึ่งก็บีบชื่อย่อ PIA เหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าปูตินลงจากอำนาจแล้วก็
นะคะ อ่ะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆเปลี่ยนชื่อไป
ต้องเปลี่ยนใหม่นะ
ก็เปลี่ยนชื่อนะ
เรื่อย
ดมิทรีก็เป็น
ฮะครับ
DIA แบบนี้
<laughs> เดี๋ยวไปทวนให้นิดหนึ่งก่อนจะเบรกนะครับก็คือสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสที่ว่าด้วยเขตแดน
ๆอ่ะ ค่ะ อืม
สยาม นะครับทุกวันนี้ก็คือประเทศไทย กับกัมพูชาและลาวคือฉบับเดียวกัน
ค่ะ อืม
แต่อยู่ในข้อที่แตกต่างกัน นะครับ อย่างไทยกับลาวเนี่ยก็ถ้าฉบับแรกก็คือคศ1893สยามฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือ สยามตกลงยกดินแดนฝั่งซ้าย ฟากตะวันออกของแม่น้ำโขงให้ฝรั่งเศส รวมทุกเกาะใน แม่น้ำโขง
อือฮึ
นะฮะ อันนี้คือ 1893 ต่อมา 1904
ค่ะ
ยกด่านซ้ายและดินแดนบางส่วนฝั่งขวาแม่น้ำโขงให้ฝรั่งเศส ถ้านึกไม่ออกก็คือแขวงไชยบุรี
ค่ะ
ครับแล้วก็เมืองโพนทองนะฮะไล่ลงไปจนถึงนั่นแหละฮะ
อืม
เมืองโพนทองเนี่ยเวลาเราข้ามช่องเม็กเนี่ย
อืม
นะครับปกติถ้ายึดโยงตามปีคศ1893ชายแดนจะต้องคือแม่น้ำโขงทั้งหมด
อืม
นะครับคือนู่นแหละฮะเมืองปากเซนู่นแหละ แต่ทีนี้พอมาเป็น1904ก็เลยยกด่านซ้าย และดินแดนบางส่วนฝั่งขวาแม่น้ำโขงให้ฝรั่งเศส นะครับต่อมา1907นะฮะได้มีการแลกเปลี่ยน ตราดนี่คือเราเอาไปแลกกับจันทบุรี
ค่ะ
ค่ะ
ด่านซ้าย เราเอาไปแลกกับพัตตบอง
อ๋อค่ะ
เห็นไหมฮะเสียมราชและศรีโสพล สาเหตุที่แรกนั่นแหละครับก็เราก็ไม่ได้ล่วงรู้เวลาท่าน เจรจากันเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าท่านไหนติดตามซีรีส์ในทั่วไทยอาเซียนก่อนหน้านี้ ท่านจะรู้ว่า มันมีซีรีส์หนึ่งซึ่งยาวมาก
อืม
40 ตอนได้
ค่ะ
ครับที่ผมไล่เรียงมาคือกว่าจะเป็นขวานทอง
กว่าจะเป็นขวานทองอ๋อค่ะ
บอกทีมงานเตรียมเรียงไว้ให้ท่านผู้ฟังหน่อยก็ได้เนาะ
ค่ะ
มันจะได้สืบค้น
จะได้รู้โปรดอาใช่ค่ะ
นะครับ
อืม
ฝ่ายอินเทอร์เน็ตฝ่ายอะไรเนี่ยทำงานให้มากขึ้นหน่อย
อะฮะ
นะฮะ ยอดวิวมันเป็นเงินอยู่นะ
น่าจะรวบรวมพวกนี้แล้วก็ใส่เข้าไปในเนาะในเว็บไซต์ของอสมทด้วยค่ะอาจารย์
นั่น ใช่ ใช่นั่นแหละครับ
อะอาจารย์ขาขอพักสักครู่นะคะอาจารย์
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะอาจารย์ทรงฤทธิ์มาต่อกันเลยค่ะใช่แม่มันสนธิสัญญาตั้งแต่1893
ครับ
1904 1907นี่ไปไปมาดิฉันยังมองนะคะว่าโอ้โหเราเสียเปรียบมากๆเลยนะอาจารย์เนาะค่ะ
ก็มันไม่ได้เกิดขึ้นในปีเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีดาวเทียม
อืม
มันก็ต้องเดินสำรวจนะพอได้ตรงนี้แล้วนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ที่บ้าคลั่งในอำนาจอยู่แล้วแหละ
อืม
นะฮะก็คือเดินสำรวจแล้วตรงนี้เราน่าจะได้เพิ่มตรงนี้เรา
อ่า
น่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสูญเสียนะถ้าเกิดทะเลาะกันไอ้นี่มันสูงคม
เออ
อะไรสารพัดเนี่ยนะฮะ
อะฮะอืม
มันก็จะมีลักษณะอย่างนั้นนี่คือผมไม่ได้ไปร่วมสำรวจแบบเขานะ
อืม
แต่ว่าลองเอาความเป็นมนุษย์เข้าไปสวมดู
อืม
นะฮะว่ามันควรจะเป็นยังไงมันก็เป็นสมมติฐานที่เกิดขึ้นจากความเป็นจริงของความเป็นมนุษย์
ค่ะ
ที่
อืม
ที่ไม่ละกิเลสและตัณหาโลภโมโทสันอยู่กันทุกวันนี้นะฮะ ก็นั่นแหละครับก็คือ1907ก็คือแลกเปลี่ยนตราด ด่านซ้าย กับพระตะบองเสียมราชและศรีโสพลแต่ว่าในที่สุด พระตะบองเสียมราชและศรีโสพลเนี่ยก็ต้องเอาไปให้ฝรั่งเศสอยู่ดี
อืม
เพราะว่า เอาตราดและด่านซ้ายขึ้นมา
ค่ะ
นะครับและจันทบุรีด้วย จนทอดยาวมาอีกนะครับก็คือเกือบ20ปีนะครับ1926นะครับ
อืม
กำหนดให้ล่องน้ำลึก ที่อยู่ใกล้ฝั่งสยาม เป็นเขตแดนในแม่น้ำโขง
อืม
เห็นไหมเราจะเห็นว่ามันเสริมเพิ่มมาจาก1893 1893เนี่ยเห็นไหมฮะตกลงสยามตกลงยกดินแดนฝั่งภาคซ้ายตะวันออกฝั่งซ้าย ภาคตะวันออกของแม่น้ำโขงให้ฝรั่งเศส
อาจารย์คะไอ้ค่ะไอ้ร่องน้ำลึกใกล้ฝั่งสยามแสดงว่ามันลุกคืบหน้าเข้ามาเสียเราก็เสียดินแดนไปเสียเปล่า
คือร่องน้ำลึกมันมีหลายร่องในแม่น้ำนี้
อืม
นะครับสาเหตุที่เจ้าแม่น้ำโขงมีร่องน้ำลึกหลายร่อง ก็เพราะว่าเขามีแก่งหินจำนวนมาก
อือฮึ อืม
นั่นหมายความว่าคือมันก็สุดแล้วแต่นายเดินเรือใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ในปี1926เนี่ยก็บอกว่าไม่เกี่ยวแหละฉันจะเอาร่องน้ำลึก ฉันอยากได้พื้นน้ำมากกว่านั่นแหละก็เพราะเขามีอำนาจเหนือใช่ไหมล่ะ
และ ใกล้ฝั่งสยามอืม อืมค่ะ
แต่ทีนี้เวลาเราพูดถึงนะครับขอให้พี่น้องเราทำใจเป็นกลางนะครับ ซีรีส์ของท่านนี้ยังไม่จบง่ายหรอกเพราะผมกำลังเรียบเรียงให้ฟัง
ค่ะ
ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง ผมไม่ได้ขี้ตู่ผมพูดตามหลัก
อืม
กฎหมายข้อสนธิสัญญาอะไรต่างๆที่มันมี ใจเย็นๆได้พี่น้อง
เออ
อย่าจูดเฮือน <laughs> นะเข้าใจไหมอย่าจูดเฮือน อย่าเผาบ้านกัน
จะเออ
อ๋ออย่าจุดเรือน
อืม
มาต่อกันนะฮะ
ค่ะ
ก็ร่องน้ำลึกที่อยู่ใกล้ฝั่งสยามนะครับเป็นเขตแดนในแม่น้ำโขง และ8เกาะนะครับเป็นของสยามเช่นดอนเขียวดอนน้อย ดอนบ้านแพง ดอนเขียวน้อยอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่อย่าลืมนะครับในแม่น้ำโขงเนี่ยเกาะแก่งมีเยอะมาก นั่นหมายความว่า ถ้าไม่ใช่8เกาะนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นของฝรั่งเศส ซึ่งสืบสิทธิ์มาก็คือเป็นของสปป.ลาว ในปัจจุบัน เราก็ต้องว่ากันนะหรือเราจะฉีกสนธิสัญญา อย่าไปปักปันตามที่มันเขียนดีกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็เป็นสิทธิ์ของเรานะ แต่นี่เรายังสืบสิทธิ์จากอันนี้อยู่ เพราะนั้นการถกเถียงนะครับก็คือถกเถียงอย่าทะเลาะ ถกเถียงเพื่อแก้ปัญหา จริงไหมล่ะ มันควรเป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้อำนาจเหนือฝรั่งเศสเข้ามาปี 1941 คือญี่ปุ่น มันเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นก็บีบคอฝรั่งเศสนะครับเอา ก็เลยฝรั่งเศสก็เลยคืนดินแดน ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้สยามทั้งหมด
อือฮึ
แต่พอญี่ปุ่นแพ้สงคราม ฝรั่งเศสก็กลับมาบีบคอเราอีก
อืม ค่ะ
<laughs> บอกว่า
เอาคืนเดี๋ยวเออ
เอาคืนมา
อืม
คืนมาเพราะฉะนั้น1941 กับ 1946 เนี่ยมันก็เลย ไม่จำเป็นต้องเอามาพิจารณา
อืม
เพราะมันลบล้างกัน นะครับ ก็เลยไปจบอยู่ที่สนธิสัญญาว่าด้วยเขตแดนเนี่ยนะฮะก็คือ 1926 เท่านั้น
ค่ะ
ในระหว่างสยามฝรั่งเศสในส่วนที่เกี่ยวกับลาว
ค่ะ
แล้วทีนี้พอสำรวจสิทีนี้ ถ้าเราสำรวจเขตแดนนะครับก่อนที่จะมีการมาปักปันกันเนี่ย มันก็มีแผนที่เนาะ
ค่ะ
แน่นอนแหละ แผนที่ที่ทำเรื่องเขตแดนพวกนี้เก่าแก่ที่สุด ก็ทำโดยฝรั่งเศส
อืม โอ้ค่ะ
นี่แหละที่ ไอ้วุ้นเส้นอยากได้อยู่ทุกวันเนี้ย
อืม
ค่ะ
1:100,000 1:200,000อยู่ทุกมือ
ค่ะ
<laughs> นะก็ อันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ เพียงแต่ว่า ถึงจะมีแผนที่ยังไงก็แล้วแต่มันไม่ได้ละเอียดนะครับมันถึงเป็น1:200,000การเดินสำรวจก็นั่นแต่ว่าที่สำคัญมันอยู่ที่ wording
อืม
ครับ wording ในสนธิสัญญา
อา
อย่างถ้าเป็นภูเขามันก็คือสันปันน้ำใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ส่วนที่เป็นที่ราบมันก็มีหลักเขตของมันอยู่แล้วอย่างกรณีไทยกับกัมพูชาก็มี73หลักเขต
ค่ะ
มันก็มีอยู่แค่นั้น แต่ที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้นะครับ ไอ้ที่ ฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับก็จะบอกว่าเนี่ยหลักเขตที่เห็นเนี่ยมันถูกย้ายมาในดินของฉัน
อืม
<laughs> อะไรอย่างนั้นก็หมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งย้ายมาเพื่ออยากได้ที่ดินเพิ่ม
เออ อืม
ซึ่งมันก็ยังไม่จบก็มายิงกันก่อนเห็นไหมฮะ มันก็ต้องพิสูจน์เอาวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์สิ คือหลักเขตมันทำมาตั้งแต่ปี 1919 เพราะนั้นถ้าคุณถอนออกไปจากที่เดิมเนี่ยแล้วเอาไปฝังใส่ดินอันใหม่เนี่ยมันก็ดูง่าย
<coughs>
ไม่ได้ยากเลยในหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นเว้นแต่ว่าอยากจะกล่าวลอยๆแล้วก็อยาก
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นไทยลาวเนี่ยนะครับเมื่อดูในแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำ แน่นอนว่า รัตนโกสินทร์ ในยุคนั้น ถ้าจะพูดแล้วก็คือในยุครัชกาลที่5เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรายังไม่มีวิทยาการในการทำแผนที่แบบนั้น เรามีแต่การวาดรูป
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมเวลาไปนั่นเสด็จไปตรงนี้มีแต่วาดรูป แต่พอมาถึงรัชกาลที่5พระองค์ก็พยายามทำให้ทันสมัย เราถึงเห็นภาพถ่ายที่สืบทอดมาให้ เราเห็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเทคโนโลยีที่มาจากยุโรป ทั้งสิ้นเลย นะฮะเพราะฉะนั้นการสเกลอะไรเนี่ยหรือแม้กระทั่งเรือดำลงเรือเดินสมุทรนะเรือกลไฟอะไรพวกนี้นะฮะ เราก็ยังไม่มีเทคโนโลยี ก็ต้องไปเรียนรู้ นะฮะ ซึ่งมันไม่มีใครถ่ายทอดให้อยู่แล้วในความเป็นจริง ก็ต้องเรียนรู้เอง เชื่อไหมว่าในราชวงศ์จักรีเนี่ย พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้า สามารถต่อเรือได้
ค่ะ
อืมค่ะอืม
ธรรมดานะครับ แล้วพระองค์เนี่ยศึกษาโลกตะวันตกอย่างทะลุปุโปร่ง
อืม
ครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมในวันที่รัชกาลที่4ขึ้นครองราชย์ พระองค์ก็แต่งตั้งสถาปนา
แต่งตั้งใช่ค่ะ
พระอนุชาเนี่ยเป็น
อืม
กษัตริย์ด้วยเช่นเดียวกัน
โดยเช่นค่ะอืม
ก็คือ สถานะของพระปิ่นเกล้าเนี่ยเป็นกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เสียดายที่พระองค์สวรรคตไปก่อน
ค่ะ
อืมอืม
ไม่งั้นกองทัพเรือไทยเนี่ยจะแก่กล้า
แต่จะยิ่งใหญ่เลยแหละอืม
ฝรั่งเศสคงไม่เข้ามาท้าทายปิดเปล่าอ่าวได้ขนาดนั้น นะฮะเนี่ยนี่คือถ้าโลกเป็นจริง นะฮะเดี๋ยวก่อนจะ จบวันนี้นะครับเอาสโคปก่อนว่า เมื่อสำรวจเขตแดนรวมทั้งเขตแดนที่เป็นแม่น้ำ นะ เรามีพื้นที่ที่ต่อกันอยู่ ครับ 1,810 กิโลเมตร ในนี้เป็นร่องน้ำลึกนะครับ
ค่ะ
97 กิโลเมตรคือแม่น้ำโขง จากเชียงแสนถึงต้นผึ้งนะครับ แล้วก็ถึงเชียงของและห้วยทรายนี่คือ 97 กิโลเมตร จากนั้นเป็นสันปันน้ำเพราะว่าเป็นภูเขา อันนี้คือ505กิโลเมตร นะครับถัดมาอีกก็เป็นร่องน้ำอีก19กิโลเมตร คือแม่น้ำเหือง
อืมค่ะ
มาอีกก็เป็นร่องน้ำลึก134กิโลเมตร ก็เป็นแม่น้ำเหืองจากท่าลี่เมืองแก่นท้าว ถัดมาอีกก็เป็นร่องน้ำลึก858กิโลเมตรอันนี้คือแม่น้ำโขง ก็คือไล่จากเชียงคานลงมา จนถึงโขงเจียม
ค่ะ
ระยะสุดท้ายนะครับก็เป็นสันปันน้ำ197กิโลเมตร เนี่ยฮะก็คือพนมดงรักที่มาสิ้นสุดตรงช่องบก
อืม
นี่กำลังไล่เรียงให้ฟัง แล้วจะเจาะให้ฟังนะครับว่า ทำไมมันถึงเป็นเยี่ยงนี้
ค่ะ
การสำรวจมันมีขึ้นและปักปันกันไปถึงไหนแล้ว
อืม
ที่ผมเน้นย้ำก็เพราะว่า ไทยกับลาวคือแบบอย่างที่ดีงามมาก
ค่ะ
การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในเรื่องเขตแดน และเป็นการแก้โดยสันติวิธี
สันติวิธีอา
แต่ก่อนหน้านั้นก็รบกัน2ครั้ง เพราะมันเป็นสงครามเย็น
ค่ะ
อืมค่ะ
To be continue พรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ